ไม่ มันเป็นปืนในไฮมันไม่มี
สวัสดีครับอยู่กับผม Bestza Gaming นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะไปทำ Heist Cayo Perico อีกเช่นเคยนะครับนะ
ครับผม
แต่ Heist นี้เราจะเล่นแบบธรรมดาเกินไปก็ไม่ใช่ เพราะอันนี้คือระดับ Hard Mode Active นะครับ คือ Hard Mode ธรรมดาไม่พอ Elite Challenge ด้วย บวก Challenge ของพวกเราคือ First Person นั่นเองนะครับ
ที่เคยเล่นเกมพวกมินิเกมไปก่อนหน้านี้นะ
แขกรับเชิญคนเดิมนะครับ
สตีมและเบซ่า เอ้ย
<laughs> เฉยเลย
สำหรับพานอาหารนะที่จะเข้าไปก็คือเรือดำน้ำนะครับผม
ครับผม Secondary Target เป็นทองสี่ Painting หนึ่งนะครับ แต่ของหลักก็คือ Pink Diamond นะครับ นะ
ของหลักคือพิเนมอน ส่วนของทองจะของรองจะเป็น second เอ่อ จะเป็นทองสี่อัน แล้วก็เป็นรูปภาพหนึ่งอันนะครับ
อธิบายไปแล้ว ส่วนเป๊ปก็ทำเกือบหมดยกเว้น Disruption ที่ไม่ได้ทำ
เพราะเราเกียจ
ใช่
เอาตรงๆขี้เกียจ
ขี้เกียจนะฮะ Weapon Loadout เป็น Aggressor ใส่ Suppressor ด้วยนะครับ เอา Time of Day Time of Day เลย บอกไว้นะครับว่าอันนี้คือ Hard Mode Hard Mode เนี่ย การจะเล่นได้เนี่ยคือ ถ้าเป็นถ้าเป็นง่ายๆนะ Search in Search Intel ทำ Setup เล่น Final เลยทีเดียว เวลาในเวลาเดียวกัน ถ้าใจดีสุดนะครับ นะไป
เอาตัวเอาตัว hard mode นะ
คือที่จริงมีเวลาในการเล่น Hard Mode เป็นเวลา สอง วัน นับตั้งแต่วัน Search Intel
ไม่นับนับตั้งแต่เราทำ final เสร็จ final เอ่อไฮไฮอันเดิมเสร็จ เราจะมีเวลาสองวันในการไป search ของใหม่ และทำใช้คำว่า search และทำ
Search และทำ
search และทำให้เสร็จภายในสองวัน
นะครับ ครับ ครับ
ถ้าทำถ้าทำเลยไปมันจะมันจะมันจะกลายเป็น normal mode ให้คุณ
อืม
แต่เวลายังครับผม
ครับแล้วครับ
ต้องลดเสียงแล้ว
กด stream อยู่ไหนครับ รีบไปตัดด่วนเลย
อย่ารีบครับผม ถ้ามันติดเจ็ตได้จะดีมากเลยครับผม ต้องว่ายน้ำ
ต้องว่ายน้ำ
พวกเจ็ตนะเจ็ตใต้น้ำ
โอเค เดี๋ยวผมรอข้างนอกแล้วกันนะ มันจะได้ว่ายน้ำพุ่งเข้าไปไปได้สะดวก คือโค stream ตัดเสร็จปุ๊บก็พุ่งว่ายพุ่งเข้าไปเลย Wait for the leader to cut the gate <laughs>
โต
เวลาตัดนี่ควรตัดตัดยังไงถึงจะง่ายสุดครับ บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนครับ
แล้วแต่สะดวกครับผม
<laughs> แล้วแต่สะดวกนะครับ
ไม่มีคำแนะนำครับ แล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะขึ้น เอ่อจะบนหรือล่าง
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คือเป็นระดับ Hard Mode บวก Elite Elite Challenge และ
เสร็จแล้ว
First Person นะครับ
มีคนรีบครับหนึ่งอัตราครับ
เร็วๆรีบไปกด E เร็ว
ผมรีบอยู่
กด E กด E โอเค รวดเร็วฉับไว ทันใจจริงๆ
เอ้ย จะ set up เอ้ย จะ setting ตอน cutscene ก็ไม่ได้ เรื่องมากเกมนี้
<laughs> ผมจะจับเวลาเหมือนเดิมนะครับ สิบห้า นาที เอาให้ทันละกันกระเป๋าต้องเต็ม แล้วก็ไม่ hack fail เชิญเชิญทั้งคู่ไปได้เลยครับ
Control
ทำไมโชคดีจังเลยอะครับ
คีย์การ์ดเหรอ ไป คนขวานะผมอะคนซ้ายนะ หนึ่งสองสาม
ถ้า Hard Mode เนี่ย Elite Challenge เนี่ย ถ้าเกิดทำได้นะครับ เป็นแสนหนึ่งนะครับ
แต่เดียวเองเหรอ
ยิงเลย เอ้ย ยิงสอง เออ ยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน มีกุญแจไหม
เฮ้ยทำไมกล้องมันเพิ่ง spawn วะ เมื่อกี้ผมเดินมามันไม่มีกล้อง กล้องเพิ่ง spawn ได้ด้วย
โอเค drop key ไปใต้ดินรอเลย
อยู่นี่
คนหนึ่ง
ไปใต้ดินรอเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเคลียร์บอร์ดตรงนี้ก่อน
ใครได้เคลียร์ minigun ช่วยพี่หน่อย
เฮ้ย
minigun เคลียร์แล้วเหรอ
พี่ ยังยังยัง
อ๋อ minigun อยู่ไกลนี่หว่า
พี่เคลียร์ตรงนั้นดิยิงดิเออ
เกือบเกือบ
มีกันจะมาละเอาคีย์การ์ดยังพี่ โอเค
โอเค เดี๋ยวพี่ควักควักเงินในตู้เซฟแป๊บหนึ่ง ได้มาเท่าไหร่เอ่ยโอ้เกือบแสนน่ะ
โอ้ เฮ้ยตรงนี้รุดดีว่ะ
โอ้เกือบแสนน่ะเอ้ย minigun minigun กำลังเดินมา
มามา
เปิดกุญแจตรงรถโฟกยัง มาเคลียร์ minigun ก่อน เคลียร์ตัว minigun ก่อน
สองสาม เออเดี๋ยวผมไปขึ้นไปเคลียร์ไปนี่กันท้ายรูปภาพไปแล้วกัน
ขึ้นไม่ เก็บแต่รูปภาพนะข้างล่างอ่ะ
เก็บเงินนะเว้ย พี่การอยู่ไหน
กำลังน่าจะน่าจะอยู่ใต้ดิน
ไม่ไม่ มันจะอยู่ชั้นสองไม่ใช่เหรอ
อืม
สอง
เฮ้ยเดี๋ยว เห็นบอทกำลังอ๋อโอเคตกใจ อยู่ใต้ดินหรือชั้นบน สวย กุญแจเปิดตรงรถโฟกยังตรงตรงหลังรถโฟกยัง
เปิดเปิดเลยวะ
เปิดยัง เปิดยัง
ยัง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 เปิดเลยเปิดเลย
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาก่อนดีกว่า ป้าไปเอาไปเอาไปเอาของก่อน
ใช่ออกข้างนอกไปเอาเอาทองกับพี่เบสเลย ออกไปเร็วไป เร่งเวลาเร่งเวลาไว้
เออติด speed หน่อยติด speed หน่อย มามามาเร็ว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 
แล้วพอ พอเจาะกระจกเพชรมันก็กลายเป็น third person
ฮะ
เจาะกระจกเพชรมันก็กลายเป็น
หนึ่งสองไป โอเคชายแบลทองเลย
เต็ม
เรียบร้อย
เต็มพี่เต็มพี่
เบส
Primary Primary Target ชายมามาตรงห้องนี้หน่อย ทำไมช้าจังครับ หนึ่งสองไป ใช้เต็มใช้เก็บเต็มป่ะ
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
เดี๋ยวพี่เก็บก่อน
ถ่ายมามาผมนะ มานี่
สวย
จะไปเอาทองอยู่ในใหญ่
มันเหลือทองอีกฟากหนึ่งอ่ะอยู่คือฝั่งนู้น
ได้กำลังมา
กระเป๋าชายเต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเนาะก็เหลือกระเป๋าสองกับพี่ เอ้ยไปทางไหนปลอดภัยวะเนี่ย
ดูก่อนดูก่อนดูไอ้คนนี้ก่อน
เอ้าทองนี้ชายยังเก็บทองไม่หมดเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มเดี๋ยวพี่เก็บเอง
มามา ดูภาพ มา หนึ่งสองสาม ไม่มี alert เพราะมันช่ำชองกันขนาดเนี้ย
<laughs>
ช่ำชองจัด
เอาหมดละ หมดยังฝั่งนู้นสองหมดยัง
เหลือกองหนึ่งเหลือกอง อีกอีกประมาณ
เดินกล้องวงจรมันอยู่ตรงไหนวะตรงเนี้ย
อยู่ข้างมันอยู่
ฮะอยู่บนหัวปะ หรือข้างนอก
เรียบร้อยผมเต็มแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะ
โอเค
เรามาจัดการ
เตรียมไปสับกุญแจรถโฟกเอ้ยไม่ต้องนี่เราเดินตรงไปเลยก็ได้นี่ เราไม่ต้องสับเราไม่ต้องสับเพราะว่าเดินตรงได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมสับหัวไอ้เชานี่ก่อน
รอคนเอ็รอคนหนึ่งมันเดินก่อน
ใกล้ไป
สับกุญแจไว้ยัง
ยัง
สับเลยสับเลย
ยังไม่สับ สับดิ
ไปเร็ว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 
เร็ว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 
กดอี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 
ผมไม่ผมห้องต้องกด
สวย ก็นั่นแหละก็บอกกด E ไว้ไงกด E เอาไฟฉายค้างอีก <laughs> ไฟฉายบั๊ก
เออไปฉายครับ
เออเหี้ยไฟฉายบั๊ก
ไปฉายใครวะ
<laughs> อืม ฉายเปิดประตูอีกแล้ว ทำไมสองไม่เปิดประตูบ้างวะใน cutscene เนี่ย โอเคเหมือนเดิมนะสองพี่น้องแปลรถจิ๊บเดี๋ยวพี่ไปมอไซค์เอง
เออ ไม่ต้องไม่ต้องไกลไปไม่ได้ รถรถรถเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว Elite Challenge Elite Challenge ของพวกเรา ไปไปโดดลงน้ำเหมือนเดิมรู้แล้วทำไมเงินถึงหักเพราะเราโดดโดดลงน้ำแล้วของมันกระแทกไง
โดดลงน้ำเสียเลือด
หืม
ไม่โดดไม่โดด เราจะงุกอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยงานเข้าละพี่โดดไม่ได้เออ
โอ้ชิบหาย อุ้ยเกือบไป
เอาหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเค ได้แล้วว่ายเลย
เฮ้ยดำดิ
กด shift กด shift
โอเค
ชิปชิปอยู่
สเปคชิปสเปคเอาหน้าลงด้วยเอาหน้าลงด้วยเอาหน้าลงเออมันจะดำ ไปว่ายออกเลยครับ
Escape Cayo Perico ครับ
ง่ายๆครับผม เอาจริงเราอยากท้าทายไหม เราอยากจะทำอะไรแปลก
อืมเนี่ยท้าทายแล้วนี่ไง
ๆยังยังไม่พอเราต้องโดดร่มดิ
<laughs> เออ
รอบหน้าเป็นโดดร่มไม่ก็ขี่เรือเข้าเอาไหม
<laughs>
ขี่เรือเข้ามันจะอาเลิร์หรือเปล่าวะผมอยากรู้
เอออยากรู้อ่ะ อันนี้ Elite Challenge ของทางเข้าเรือดำน้ำเดี๋ยว Elite Challenge รอบหน้าจะเป็นเครื่องบิน
เครื่องบินแล้วค่อยไปเรือ
อืม
ไม่แล้วค่อยลองเอ้ยเราลองเรือก่อนแล้วเราค่อยไป
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยว
Elite Challenge แล้วก็ First Person ตรง
อืม อืม
เครื่องบิน
ถ้ามีชุดระหว่างเปลี่ยนตรงสนามบินอ่ะรอดอยู่
เออถ้าไม่มีก็ต้องลุ้นว่าข้างในมันมีทองไหม
อืม โอเค พี่ออกมาละ เรียบร้อย Challenge ของพวกเราอีกแล้ว <laughs> Hard Mode ไม่พอทำ Elite อีกแล้วก็ Challenge First Person
<laughs> เอาเข้าไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้มันเร้าใจอีกแบบนึง เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้รอบหน้า ออกกันหมดนะ เดี๋ยวชายคนหนึ่งโอเค
หมดแล้ว
เรียบร้อย Elite Challenge ของพวกเรา
คนหนึ่งมาด้วยฮะ
แต่เงินหายไปเท่าไหร่วะ จากแรกมีสองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันตอนนี้เหลือสองล้านแปดแสนเจ็ดพันหายไปเท่าไหร่วะห้าพันปะ
อืม อ่ะ เอาของไป
ห้าพันเอง เงินมา บายบายจบดี
มุกเดิมอีกแล้ว โอเค ไม่เฟลด้วย
Silver เหรอ ยิงเยอะสุดได้ silver
พิตินัมครับเพตินัม
มันขึ้นอยู่กับอะไรวะผมอยากรู้เหมือนกัน
ของตั้งต้นห้าล้านห้า แต่แปลมาสองล้านห้าอุ้ยเกือบครึ่งหนึ่งนะ
ได้ล้านแปด
สาม
เฮ้ยสิบนาที
สามแสนแปดอุ้ยสิบนาทีเร็วกว่าเดิมอีก
อยากพัฒนาการ
เร็วกว่าเดิมอีก อืม
เร็วกว่าเดิมเยอะ
hack fail ไม่มี
โอ้แบ็ครถ ได้เท่าไหร่วะดีชาเลส
กระเป๋าเต็มไม่มีแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
ได้ละ แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ก็ถือว่าคุ้มอุ้ยได้ล้านเก้าเลยนะรอบเนี้ยผมอ่ะ
อืม
ผมคนเดียวได้ล้านเก้า
Elite Challenge Hard Mode อ่ะ มันจะเป็นแสนหนึ่ง
Elite Challenge Hard Mode First Person โอ้โหลุ้น
อืม
แต่แต่ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า
หลายอย่างเหลือเกิน ว่า
จะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อเออเรามีเพื่อน
ครับ
ก็เป้าหมายรองเป็นทองนะครับผมถ้าถ้าสมมุติว่าเป้าหมายรองเราไม่มีทองเลยมีแต่โคเคนกับกัญชาก็
ครับ
ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะ
โอ้ล้านแปดเลยเหรอวะเนี่ย Elite Challenge เรียบร้อยครับครั้งที่สองแบบ
ล้านแปด
Challenge ไม่ธรรมดาด้วย Hard Mode ด้วยโอเคเดี๋ยวรอบหน้า
อ่า
เดี๋ยวจะให้มันเร้าใจไปอีก
เราใจกันอีกเรารอบหน้าเราจะโดดร่มกัน
อืม โอเค รอบหน้าโดดรอบดูดิได้ติปเพิ่มอีกไหม
เฮ้ยถ้าผมได้แค่ล้าน อ๋อ คือ Elite Challenge อ่ะมันจะมันมันจะรวมมันจะรวมไปในตังค์เดิมเราเลย
อืม
ส่วนไอ้เงินให้ใหม่มามันจะมันจะอยู่นอกบัญชีอีกที
โอเค เข้าบัญชีเนาะ อ่ะ เรียบร้อย Challenge ของพวกเรา Elite อีกแล้ว อือหือ
แหมแม่งท้าทาย
Elite ไม่พอ Elite ไม่พอ First Person อีก เดี๋ยวรอบหน้า
<laughs>
Elite Challenge เหมือนเดิม แต่เอาเป็น Third Person ก่อนเพื่อฝึกไว้
ครับผม
ฝากเงินอยู่เลย
โอเค ยังจะไปฝากเงินอีก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับ จี ที เอ Online กับ Heist Cayo Perico กันใหม่ในรอบหน้า
ครับผม
จะเร้าใจขนาดไหน รอติดตามแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ